สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ครูเพ็งชาติ พรหมาพันธ์ครับ
เรามาดูที่หัวข้อ 2.3.2 ครับแรงแม่เหล็กที่กระทำกับลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนะครับอันนี้คือมีเส้นลวดนะครับมีกระแสไฟฟ้าผ่านแล้วก็ เอาไว้วางไว้ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับ เรามาดูที่จุดประสงค์ครับจุดประสงค์ของการเรียนรู้อันนี้คืออะไรนะครับก็คือให้อธิบายนะครับแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นกับลวดตัวนำ ที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านและวางอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ เรื่องราวก็คืออย่างนี้นะครับ จากอันนี้ครับเรามาดูกิจกรรม นี้คือกิจกรรม 2.3 ครับก็ตามชื่อก็คือแรงแม่เหล็กกระทำต่อ ลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนะจุดประสงค์ของกิจกรรมครับนะครับ สังเกตการเคลื่อนที่ของลวดตัวนำ ที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านเมื่อวางอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับเพื่ออธิบายแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นกับลวดตัวนำนะฮะ มาดูที่ชุดอุปกรณ์นะครับสำหรับตัวแสดงของเรื่องนี้นะครับก็จะมีหม้อแปลงโวลต์ต่ำอันนี้นะครับแล้วก็เราต่อขั้วบวกนะสีแดงนี้นะครับต่อขั้วบวกเข้าไปที่ตัวความต้านทาน1โอห์มเหมือนเดิมเพื่อป้องกันการเกิดความร้อนสูงนะครับ ก็บวกนี้ก็เข้ามาที่ตัวขั้วบวกของสีแดงของตัวรางนะครับรางที่เป็น รางคู่นะฮะ ทองเหลืองเนี่ยก็คือรางคู่2อันนี้นะครับแล้วก็มีเส้นลวดอลูมิเนียมซึ่งเป็นเส้นลวดตัวนำนะครับวางพาดนะครับ มายังขั้วลบสีดำนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นแม่เหล็กสมมติว่าด้านบนนี้เป็นขั้วเหนือด้านล่างเป็นขั้วใต้นะครับก็คือสนามแม่เหล็กก็คือเดินทางจากบวกไปยังใต้ก็คือมีทิศลงนะครับลงไปอย่างนี้นะครับอันนี้คือชุดของ อุปกรณ์ชุดนี้ เมื่อเราต่อให้ทำงานนะครับต่อให้วงจรทำงานแล้วเรามาดูว่าหลักการตัวเส้นลวดเนี่ยมีแรงกระทำเป็นอย่างไรครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นการศึกษา แรงแม่เหล็กนะครับที่กระทำต่อเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนะครับ เราป้อนกระแสเข้ามาก็คือตัวนี้คือขั้วบวกนะครับขั้วบวกก็คือเส้นสีแดงนะครับนะ เส้นสีแดงก็คืออันนี้นะครับ มาที่ตัว เส้นลวด เพราะฉะนั้นเส้นลวดตัวนี้ครับ เส้นลวดนี่คือเส้นลวดตัวนำก็คือเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ จะมีกระแสไฟฟ้าไหล จะมีกระแสไฟฟ้าผ่านนะครับผ่านจากขั้วนี้ไปยังขั้วนี้ก็คือกระแสไปอย่างนี้นะครับเนี่ย ในขณะที่แม่เหล็กที่ติดไว้นี่คือด้านบนเนี่ยเป็นขั้วเหนือด้านล่างเป็นขั้วใต้ก็คือสนามแม่เหล็กลงนะครับลงไปอย่างนี้นะครับกระแสไฟฟ้าคือไปทางนี้นะครับ สนามแม่เหล็กลงนะครับ แล้ว เหตุผลที่เส้นลวดเคลื่อนที่เข้ามาทางนี้นะครับเข้ามาทางนี้ก็เพราะว่า เราปล่อยกระแสเข้าไปทางซีกนี้นะครับก็ดูทิศทางจากกดมือขวา ให้นิ้วทั้ง4ชี้ไปตามทิศทางของกระแสนะครับ แล้วหันฝ่ามือนะครับไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็กที่กดลง ทิศนิ้วโป้งจะบอกทิศของแรงที่กระทำต่อเส้นลวดนะครับ มาดูอีกทีนะครับ ตอนนี้เราจะกลับขั้วของการจ่ายกระแสเข้าไปนะครับ ตอนนี้มาดูว่าพอกลับทิศของกระแสแล้วแรงที่กระทำต่อเส้นลวดเป็นยังไงนะครับ ไปคนละทิศครับ และนี่ก็คือ แรงที่เกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กกระทำต่อเส้นลวดนะครับที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านครับเรามาดูตอนที่ป้อน กลับทิศอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือการศึกษาทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นกับเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านครับ นักเรียนได้ดูวิทยามาแล้วนะครับ กระแสไฟฟ้าที่เราป้อนจากตัวหม้อแปลงเนี่ยต้องเป็นกระแสตรงนะครับกระแสตรงก็คือประมาณ5โวลต์นะไหลผ่านตัวเส้นลวดเราจึงบอกว่าทำทิศของแรงได้นะครับอันนี้คืออันที่1นะครับแล้วก็อย่าลืมมีความต้านทานต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้มาดูทิศของแรงครับนะตามทฤษฎีของตัวแรงที่กระทำต่อเส้นลวดที่มีกระแสผ่านระวางไว้อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ ตัว สีแดงก็คือขั้วเหนืออันนี้ขั้วเหนือนะครับนักเรียนสังเกตดูมีเหนือนะครับก็คือแม่เหล็กบนเนี่ยมีใต้อยู่ด้านบนเหนืออยู่ด้านล่างนะครับแล้วสำหรับแม่เหล็กอันล่างนะฮะใต้อยู่ด้านบนสีฟ้าแล้วก็เหนืออยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กอันนี้คือพุ่งจากนะจะมีทิศทางจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้คือลงมานะครับ อันนี้คือทิศของสนามแม่เหล็ก การหาทิศโดยใช้กฎมือขวาเช่นกันนะครับ ก็คือเมื่อเส้นลวดตัวนี้มีกระแสไฟฟ้าผ่านไปทาง เราเรียกไปทางซ้ายแล้วกันนะครับก็คือมาทางนี้อันนี้คือ I นะครับ แล้วอันนี้คือสนามแม่เหล็ก นะครับ ในกรณีนี้เราจะปกติแล้วกระแสไฟฟ้าไม่ใช่ปริมาณเวกเตอร์กระแสไฟฟ้าเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ เราก็เลยกำหนดทิศของตัว ความยาวลวดนะฮะ ก็คือ L เราจะเขียนอย่างนี้ครับ ให้ L เนี่ยเป็นเวกเตอร์แทน โดยมีทิศเดียวกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรานิยามก็คือว่าแรงที่เกิดขึ้นกับตัว สนามแม่เหล็กเนี่ยครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้คือมันต้องพูดผ่านตัว สมการเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจว่าเวลาทำมือทำยังไงนะฮะถึงแม้นี้เป็นพื้นฐานแต่ว่ายังไงก็ต้องหาทิศให้เป็นนะครับ ก็คือเราบอกว่ามันคือ I L cross B นะ I L cross B โดย L เนี่ยมีทิศทางเดียวกับกระแสที่ผ่านนะครับแล้ว B คือทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ F ก็คือจะเป็นทิศของแรงนะครับ ถ้าเราเรียกอันนี้เป็น เวกเตอร์ตัวที่ 1 อันนี้คือเวกเตอร์ตัวที่ 2 และตัวนี้คือ 3 ครับ การใช้กฎมือขวาก็คือเอามือขวาขึ้นมานะครับเอามือขวาขึ้นมาแล้วให้ปลายนิ้วทั้ง 4 ครับ ไปตามทิศของ L ก็คือ L ซึ่งมีทิศเดียวกับ I ครับนะครับแล้วก็หันฝ่ามือนะครับหรือหมุนมือนะครับ นะวนมือนะครับวนมือนิ้วทั้ง4เนี่ย วนนิ้วทั้ง4ไปตามทิศของตัว สนามแม่เหล็กนะครับ นิ้วโป้งนะครับทิศของนิ้วโป้งจากกดมือขวาครับจะบอกเราว่าทิศของแรงที่กระทำต่อเส้นลวดนี้ไปทางไหน เอาอีกทีนะครับก็คือ ให้นะครับ ปลายนิ้วทั้ง4ไปตามทิศของ L นะครับทิศของ L ก็คือทิศของ I นะครับนะที่กระแสไฟฟ้าผ่านนะครับ แล้วก็ วนนิ้วทั้ง4ครับไปตามทิศของตัวสนามแม่เหล็กนะครับก็คืออย่างนี้เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งก็คือทิศเข้าหาตัวนะฮะอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นการบอกทิศของแรงที่กระทำต่อเส้นลวดนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าแล้วทำไมทิศทางเวลากลับทิศนะเวลากลับทิศของกระแสแล้วทำไมถึงมีการเคลื่อนที่ไปคนละทิศก็คือทิศการเคลื่อนที่ของเส้นลวดจะไปตามทิศของแรงกระทำนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้คือ แรงที่กระทำต่อเส้นลวดตัวนำมีกระแสผ่านแล้ววางไว้อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับบางครั้งเราก็เรียกเป็นรวมๆว่าแรงแม่เหล็กกระทำต่อเส้นลวดนะครับที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านครับนะ อันนี้คือเรื่องราวของ แรงที่กระทำต่อเส้นลวดครับ